เธอดูแล้ว
อืม
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งพี่
โอเค
สองสองตี
ตีสองตี
ร้านค้าโดนแล้ว นิวบ้านคู่ได้
อืม
นอนดูหนัง แต่เราต้องที่นอนเนอะ
วับ
อืม จี เจ วี อะครับ
ไม่ยังพาราทั้งสวนเลย
พี่เล่นเซิร์ฟไหนอะ อ๋อเล่น global เลยใช่ไหม ผม อ๋อ อืมผมก็ดูแบบที่แบบพวกหนูลี่ ดูของแทนเอ็กอะไรพวกเนี้ยครับ เหมือนเขาเปิดเซิร์ฟกันเองอะ ผมก็ไม่แน่ใจ
ไปรองเท้าไปข้าง
คนล่ะ
Enemies ahead!
ผมยังไม่มีเกาะเลย มันเข้าบ้านบ้านระเบียงไปแล้ว อยู่ชั้นหนึ่ง ขึ้นชั้นสองแล้วพี่
ระวัง
Enemies ahead!
ผมมีแค่อูซี่เอง
นะ
พี่ก็จะจะจะออกบ้านสองชั้นหาเพื่อนได้
มันล้อม มันล้อมมันล้อมเหรอ
Watch out!
เนี่ยพี่พี่พี่ออกทางนี้ได้จะได้
เพื่อน
โอเค
เพื่อน
อ่า ดี ลูกก็ไม่ได้
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งเจ็บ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 
นอนดูเน็ตฟลิกดีกว่า
เอ้า ไอ้เหี้ย
สวยสวยสวยผมชกผมชก
เอามารับเรา
นิวมีเลือดไหม
ไม่ไม่มีมีพี่
โอ้มันอยู่บ้านแดงอ่ะมันอยู่บ้านแดง
มีแค่สองตัว
ไม่ใครทำที่นอนเลย
เขาเรียกอะไร อ่ะ
Watch out!
ใช่ใช่
Enemies ahead!
บ้านเหลือง
Enemies ahead!
อยู่มุมมองไม่เห็นเลย
นิวได้ปืนยัง
อะไรพี่ สกา
ครับผมกำลังไป
ไปช่วยกันเดียว
อืมไป บ้านไหนเพื่อน
ผมผ่านโบสถ์ไปได้ไหม
บ้านไหนเพื่อน
Enemies ahead!
ผมห่างพี่ห้าสิบเมตร
Enemies ahead!
เนี่ยครับ
เฮ้ยเฮ้ยตึกแดงมีดาดฟ้า
อืมตัวตึกแดงมันฟรีอยู่ลอง
ตรงที่พี่ซ้ำมีมีเกาะไหม
อู้ตึกแดงเต็มเลย
อืมตึกแดงเยอะ
สองตัวตึกแดง
พี่เคสอ๋อโอเคมันอยู่ข้างนั้น เกือบตายแล้วนะ ไอ้ตึกเขียวข้างข้างขวานี่พี่พี่จับไปยัง ผมมีแต่ไฟ ยังไม่โผล่เลยด่านฟ้า เดี๋ยวผมขึ้นเดี๋ยวผมขึ้นไปซอย ผมชกผมชก
ไม่มีรถมีรถอยู่หน้าเดี๋ยวนะ
มีมีคนดักมีคนดักมีคนดัก
มันดักมันดัก
เฮ้ยพี่เคเอาคูณสี่คูณสี่หลัง ลงมา ผมว่าอาคาร
เจ็บมากเลยอะ ไปเลยปะ ยิงเจ็บสองตัวเลยอะไปปะ ตามไปเลยนะตามไปเลยเจ็บแล้วพี่
ไป
เฮ้ยเฮ้ย
มันสวย
ถ้าเรายืนตรงนี้เราจะโดน
ชนไหนพี่
สวย
โอ้
นี่ มันล่วงนะพี่มันล่วงตัว ครับครับ
ผมว่าผมว่า เดี๋ยวผมชนกล่องได้เนี่ย
อุ้ย เดี๋ยวระวังนะ เฮ้ย ข้างหลังมีรอยตีนนะ
ใช่ใช่ เฮ้ยเรือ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 
เฮ้ยเรือ
เฮ้ยหัวหัวสะพานหัวสะพาน โลโลโล
มีสไนด์ด้วยครับ
ของไม่ได้เก็บเลย เอา
ไปก่อนไหม เดี๋ยวสอง
โอ้โห
สวยอ๋อ
โดนโดนสไน
เดี๋ยว
โอเคครับ มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งขึ้นมานิดนึงนะ หลังเข้ามัน
อืม
ไปไป
อืมไม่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 หมดหรอกมาตัวเดียวมั้ง เอ็มสี่ผมเก็บมาแล้วนะ
พี่
อือฮึ
แม่นเกิน ลงมานี่
ผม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 
ไม่ใช่เรื่องแล้วไอดีพีแล้วเนี่ย ดันเกิน
เออขวาขวา
อือหือ
ตามตามปะ เอาปะ
Watch out!
มามาตามตาม
เอาปะ
หิวอ่ะ
อืมเห็นตัวเดียว
เนี่ยสโมองไหนวะ
อืมสโมกสโมกเล่นแน่เลยสโมกหลอก
เสาดาวเทียมไหม มีไหมพี่ว่า ไม่มีรถมีรถ อ๋อ รีบไงสายรีบสายรีบสายรีบ เดี๋ยวไม่ทัน
อยู่ตรงไหน
Enemies ahead! Enemies ahead!
เออสวย
วันที่เท่าไหร่ ว่า
ร้อยแปดห้าตายไปอย่างนี้
วงต้องลงว่ะ วงต้องลงว่ะ อืมต้องไปเลยห้าสิบวิ
ลงลงเล่นเนินได้อยู่
ติดอีก
ไปไหนพี่ยก ผมขับรถไปเลยดีกว่า
โอ้โหโอ้โห ต้องต้องต้องอีกคันหนึ่งต้องอีกคัน
มีมีคันนี้เพื่อน ปะ
มันมีตัวอยู่ตัวเดียวนะระวังนะ ข้างล่าง
ใช่ใช่ ผมว่าติดไหม
นั่นไง
นี่
สมพรอย่างหนึ่ง
ตอนปลา
<laughs> โอ้ยเฮียตกอืม
เราได้อยู่ได้
ดีไม่แตก ไม่ทัน ตายวงว่ะ ตายวงเว้ย ไม่ทันไม่ทัน
ตัวลงหน้าหน้านั่น เฮ้ยทันทันทัน
ผมก็
ได้อยู่
ผมน่าจะไม่ทันนะเออ เฮ้ย ลืมดูยา
อยู่ป่ะ
คานเข้ามาคานเข้ามาคานเข้ามา
ได้ได้
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้เข้าได้เข้าได้
อย่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมจะตายลืม หมายถึงว่าผมผมน็อกสามไง
เรื่องอะไรโคตรอะไรเดี๋ยวละครเดี๋ยวละคร มันคือโคตรอะไร
ทางซ้ายร้อยแปดห้าพี่ผมไอตัวนั้นน่าจะยังอยู่ ไม่น่าจะอยู่เนี่ย
ปลามีตายไหมแม่ ไม่ตายเลยฮะ
เจอแล้วเจอแล้ว ในห้องนี้ในห้องนี้
Watch out!
อืม
ตรงประตูตรงประตู
Watch out!
เออมันต้องออกมามันต้องออกมา ยิงมาเลย เอาเห็นแล้ว
ได้ครับ หมดแล้วนะสมก
โอ้โหไม่ร่วง
อืม
ได้ ตีระวังโอ้ยโดนซ้ายหลัง
Enemies ahead!
โอ้ยระเบิดเหนือใครอ่ะโอเค
มกมก
เฮ้ยตายวงตวง
โอ้โหโคตรคม
อุ้ย
โคตรคม
Marked a location.
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
Watch out! Watch out!
เฮ้ยพี่
ไม่เป็นไรตัวเดียวหลังต้นไม้ ตัวเดียวตัวเดียวหลังต้นไม้ระวังนะ สวยครับ
ไม่กี่เม็ดเลยเฮีย
กินไก่แล้วเลือดผมสามสิบสี่